เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดขับกระบะเลี้ยวกลับชนรถจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บ ที่บริเวณซอยร่วมมิตร หมู่ที่ 3 ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้ไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายเป็นชายอายุประมาณ 25 ปี ได้รับบาดเจ็บบริเวณขา ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกบท 697 ตราดล้มอยู่ ส่วนคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะฟอร์ดหมายเลขทะเบียนจจาน 7111 ตราด ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ทราบชื่อคนขับร้อยโทหญิงปานทิพย์อยู่ดี เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ร้อยโทหญิงปานทิพย์กล่าวว่าตนได้ขับรถมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเพื่อมาร้านค้าวัสดุก่อสร้างในตำบลหนองเสม็ด แต่ขับเลยจึงได้เลี้ยวรถกลับ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ระวังรถจักรยานยนต์ที่วิ่งตามมาทำให้พุ่งชนจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น อย่างไรก็ตามร้อยโทหญิงปานทิพย์พร้อมรับผิดชอบผู้บาดเจ็บ ค่ารักษาพยาบาลและรถจักรยานยนต์ที่เสียหาย